อ้าวตั้มเพื่อนทำอะไรเพื่อน ตั้ม กูมาตามหาคนที่ชื่อว่ามาลีอ่ะอยู่ไหนอะ เอาไป
พี่ตา
อ่า อ่าใช่ใช่ใกล้เคียงใกล้เคียงได้อยู่ Exclusive แก๊ง ใช่ ตามนี้แหละ อันนี้เลย ตอนนี้เหรอครับ เล่ร่อนครับตอนนี้เล่ร่อนอยู่
ข้างหน้ามัน
อ่าอ่าไม่ขำเหมือนกันนะ
มันไม่พอใจหรือเปล่าครับหรือว่าไง
เออ
มันติด
หมายความว่าไงวะ ใช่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  เออ ตลกเลย แก๊งยังอยู่ครับแก๊งยังอยู่
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดมาไหมครับ เจ เค เนิร์ดมา
เอาเลยครับ
ไม่มา
ได้ครับ
อ๋อโอเคครับโอเค
ใช่ ทำไมดูพี่ดูเหมือนไม่ไม่ใช่คนทำหรอ
นี่เลยเอาตรงนี้
เขาจับฉลากเขารูปปากอ่ะเขาเจอแก๊งมึงอ่ะ
เลยอันนี้ดูให้
หายอ่ะ
เรียบร้อยครับหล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 บไปกดตัวนึงก็ได้ครับ
เดี๋ยวว่าไงพี่ก็ว่างั้นแหละ
ไปรับเมกะโฟนอีกไหมครับ
อยู่
เมกะโฟน reskin ใครจะเปลี่ยนชุด เชิญฮะ
ลุง
ไปเรื่อยไปเรื่อยครับ
เรียกอะไรวะลุงครับ
เออมันจีปมกูเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปมา
พี่อาเธอร์
เออเหรอ
พี่โนดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อไอ้เหี้ยจันทร์อังคารมาคนเดียวที่เหลือไปไหนวะเนี่ย
พี่โนเลยครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
อนุพี่อาเธอร์คนนี้
อ้าว
เชิญเชิญเชิญด้านในเลยครับเรียบร้อยครับใครเรียบร้อยแล้วเชิญด้านในเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญด้านในตามมาเลยครับ
ไม่ได้สิ ต้องนำเบบี้บีไม่ใช่เหรอเราอ่ะ
เดินด้านในเข้าไปด้านในได้เลยครับ ห้องประชุมด้านในเลยครับ
ไม่ได้ขาดเกลไปคนนึงก็อยู่ก็แย่สิมันขาดไปใครไปไม่ได้หรอก
แต่งแชมป์มา
ด้านนี้ครับด้านนี้
ไหนไปยังนี่พี่
แยกว่ะ คิดถึงสมัยแบบคู่กันว่ะ อะไรอะไรนะสวัสดีครับต้าสวัสดีครับ
เฮ้ยผมถ่ายมาดิพี่เดี๋ยวผมก่อนตั้มถ่ายป่ะ งั้นถ่ายไปล่ะ
ด้านในเลยครับ
เลยน้องเอาเลยเอาเลย
ไปไกลเลย ขอปรับภาพสักคนนะพี่ นิดนึงพี่นิดนึง
มาละ
ยังเข้าไปข้างในนะประตูกลาง
ครับผม โอเคครับ
เฮ้ยมาละ เขาไปไหนกันละ
ข้างในครับข้างใน
ไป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  น่ะไม่ใช่แล้วว่าแล้ว ไม่ใช่ครับ
ข่าวช่วงนี้เข้ามาแรงด้วย
ไม่ไม่ไม่ต่อ
ลุงสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีซอ
ลุงลุง
อะไร
เขาคุณเจนเขาให้มาสัมภาษณ์ลุงให้เขาบอกเขาให้ผมเป็นล่ามอะ
ให้เวทไง
เฮ้ยสวัสดีเบ้าสวัสดีน้อง
เวท
ให้เว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อถ้าก็สัมภาษณ์เวทนี่ไอ้
สัมภาษณ์เวทเลย
คุณคุณเจนน่าจะสัมภาษณ์ได้ปะ
เอาลุงเอาเอาเอา
เออมึง
เผื่อแบบเอาความ
งั้นไอเธอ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 ไอพัดไอพัดไอพัดแล้วกัน ไป
ไอพัดไอพัดไอพัด
ไอพัดไปไปไอ้เหี้ย
ผมไม่เอา
กูคุยอะไรไป
ผมไม่เอาครับลุง
ไปไอสัตว์นี่สั่ง
คำถามคำถามคำถามมีอยู่ว่า
เนี่ยเขาถามแล้วลุง
เจ เค อยากเจอแก๊งไหนเป็นแก๊งแรกครับผม
L K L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  K ครับ
L K นะครับลุง
ใช่
L K ครับ L K ครับคุณเจนคำถามต่อไปครับ
มีอะไรฝากบอกแก๊งที่จะไปเจอไหมคะ
อยากให้ชักลงแค่นั้นนะ
โอ้เอาต่อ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 เขาบอกอยากให้ชักลง ชักนม ชักนม
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ่ะอ่ะคุณเจรอเชียร์นะคะ
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะตัวน้อยๆด้วยนะคะ เริ่ม
ลุงสวัสดีครับ
สอง
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ได้ยินเสียงลุงอ่ะ
ขอบขอบมากครับลุง
เออได้ยิน
สี่สิบหรือมัน
ไม่ได้พูด
ได้ยินได้ยิน
เดี๋ยวช่องไหนเพิ่งกันอยู่นี่
เรานั่งไหนดิ
คอมเมนต์อยู่นี่
เราอยู่นี่นะเราอยู่นี่นะ
ไก่รูเมทเนี่ย
ไอทิวมันก็พี่ตีเหงาไอทิว
เรียกพี่ตีมาอยู่ด้วยไหมล่ะ
อ่าอัน
ไอซอมมึงลงไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
โอเคกูก็วิ่ง
มึงลงปะ
เวทมายืนนี่เวท
ลงลงครับลุงแล้วลุงก็น่าจะลงใช่ไหมครับ
งั้นทางฝั่งเราก็น่าจะครบแหละสี่แก๊ง
ลงลงมึงอยากเจอใคร
อยากเจออยากอยากเจอลุงอะครับ
เฮ้ย
ได้เจอแล้ววันนี้
มึงจะแพ้เลยเหรอ
โอ้โหคือเจอลุงเหมือนผมตกนรกป่ะครับ อันนี้
เฮ้ยแต่บายบายมือดีมึงไปอยู่กับกูแล้วนะเนี่ย
ไอ้หลุยตามเพื่อนมาอีก
บายมือดีอ๋อไอ้เจเหรอครับ
มัน
เออ
โอเคพี่
โอ้
บอกอยู่ครับ
ตาม
ทำไมมันทิ้งมึงไปอ่ะ
ต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
หาหาโต๊ะนั่ง
แต่ ลุงจะเอาไป
หาโต๊ะนั่ง
ขนาดมันยังแพ้ผมเลยนะครับลุงลุงจะเอามันไปจริงเหรอครับ
นี่นั่งหน้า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 
ใช่ ใช่เหรอ
มันวัดหนึ่งหนึ่งยังแพ้ผมสามศูนย์เลยนะครับ
โอ้โหเฮียงั้นเปลี่ยนเป็นมึงแทนได้ไหม
หาท่านั่ง
อาจจะต้องขอโทษลุงเลยครับ ไปไม่ได้จริงๆครับ พอดี
โอ้เสียใจว่ะ
เอ็กซ์ ดี ครับ
เสียใจจัดเสียใจจัด
แต่คิดถึง เจ เค นะครับลุง
เฮ้ยคิดถึงเหมือนกันน้อง เดี๋ยวมีรี่เรียก
ขอบคุณครับ พร้อมเสมอ
ฮัลโหลรีซอร์เอ็งคุยกับลุงเหรอ
ครับพี่ตอด
พี่ไม่ได้ยินเสียงลุงสักแอะเลย
ลุงเขาเสียงเบา
โอเคครับผม
อ๋อ
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ All Star Arena ซีซั่นสองนะครับผมวันนี้อย่าต้องบอกเลยว่าเป็นอีกศึกหนึ่งนะครับที่เรานี่ไม่ได้พบกันมาระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานกันพอสมควร ซึ่งครั้งนี้ครับเป็นซีซั่นที่สองนะครับผมก็ได้เจอทั้งทีมหน้าใหม่นะครับผมแล้วก็ทีมที่ต้องบอกเลยว่ามีดีกรีอยู่แล้วนะครับซึ่งครั้งนี้ครับซีซั่นสองบอกเลยว่ารับประกันความมันสุดดุดเดือดแน่นอนนะครับ
เฮ้ยซีซั่นที่แล้วใครชนะวะ
มากมายนะที่จะมาให้ทุกท่านนะครับผมได้ลองประสบการณ์แบบที่ไม่เคยเจอ
ครับ อะไรรัก
นะครับผม
ใช่
และ gameplay จะเป็นยังไงบ้าง จะใช้เวลาทั้งหมดในการเล่นกี่วันนะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมจะพาพี่ผมนะครับ ผมไปทำการอภิปรายเลยครับ เชิญครับ
แต่ซีซั่นนี้ผมว่าน่าจะลงแชมป์ครับ
ก็เฮีย
ก็ระหว่างรอขั้นโฆษณานะครับ ก็พิธีกรวันนี้ครับจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง คนนะครับ ผมนะส่วนตัวผมเองครับมีนามว่ามักกะเบาเหล่าซือตือโป้ยไก่ครับ แล้วก็ข้างๆผมเองครับเป็นพี่คิงโซเยอร์นะครับ ผมหรือว่าเฮียหมัดนั่นเองนะครับ ผมโอเคครับพี่คิงมาหรือยังฮะรอสักครู่ครับรอสักครู่เดี๋ยวยังไงมี detail กันให้รับชมแน่นอนนะครับผมส่วนเรื่องคำถามนะครับ ใครที่อยากจะถามนะครับ ผมเดี๋ยวรอช่วงการอธิบายในการเล่น gameplay ให้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอถามทีเดียวนะครับรอสักครู่หนึ่งครับ
แล้ววันนี้เรามีซ้อมปะ
น่าจะมีครับลุง
กาแก๊งอะไร
มีมีป่ะเนี่ยวันเนี้ย
ลุยวันนี้เรามีซ้อมปะ
วันนี้เหรอพี่ไม่ไม่รู้เหมือนกันเลยพี่
นานกูบอกแล้วแก๊งพี่ ลุงดูแก๊งผม
แล้วมึงลงไหมเนี่ยตอนมึงลงไหมเนี่ย
ลงครับพี่ลง แต่ผมมองไอ้แซมบ้าแก๊งแรกนะ
คุยแต่เฮียเราลงกันแต่เฮียชักแม่งไม่ลงเว้ยมึงดูเด็
น่าจะลงลงนะลง
ได้เหรอมันบอกกูมันไม่ลงมันบอกขี้เกียจ
ครับใครยังไม่มีเมกะโฟนไว้ออกความคิดเห็นมารับได้เลยนะครับ ด้านหลังห้องนะครับ
พี่ต่อ
รับแล้วครับ
ไอตอน
ไม่พี่รับแล้วพี่รับแล้ว
ไอตอนด้านซ้ายมึงอะด้านซ้ายมึงอะ
โอเครับได้ทุกคนนะครับ
หกซุน
ด้านซ้ายผมนะครับ
ไอซุไอไอลิกไอลิกหกซุนเว้ยหัวแก๊งมันอะ
อะไรกัน
อ๋อ
ในระหว่างอธิบาย gameplay ครับ
เจอแต่ บี บี ซี ครับลุง
ได้เหรอมึงไม่ทักทายบ้างเหรอ
เดี๋ยว
นี่ไง บี บี ซี อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ฮัลโหลครับคุณลิกสวัสดีครับ
อันนี้ตัวปลอมครับตัวปลอม
อ๋อโอเคครับโทษครับเขาบอกตัวปลอมครับ
ตัวปลอม
ตึง
มีตัวปลอม
มีเอามีใครมีใครรับเมกะโฟนเพิ่มไหมครับ
ฮัลโหลหลุยไม่นั่งนั่งกันนะ
เบสมึงออกไปจับนะน้อง
แก่แล้วพี่
นั่งดีๆดิ
พี่อาเธอร์ครับลุงผมส่งตัวแทนมา
ธนาคารขอตัวแทนคนหนึ่งรับไมโครโฟนหน่อย
เธอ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 
ครับลุง
ไมโครโฟนไมโครโฟน
เออผมผม ผมรับไปแล้วลุง
โอเคพกซุนเหรอ
เวทเอาไปจับเลย
คนหนึ่งรับไมโครโฟนหน่อย
รับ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 ไหมครับรับไหมครับ
โอ้ผมครับ
ได้หรือยัง
เออมึงจับเลย
ครับ
ขอเจโอเค
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้
ได้ครับ
โอเค
นี่แหละทีซีทีซีรับไหมครับทีซีรับไหม
บีบีซี
เบลเปล่าเบลเปล่า
รับไมโครโฟนยัง
คิงเอาไหมคิงเอาไหม
เรียบร้อยไหมครับ
ทีซีเอาด้วยไหมครับเผื่อถามไม่ถามอะไร